สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องทุกคนที่เข้ามารับชมคลิป สำหรับในคลิปวิดีโอนี้นะคะ ขนบักทันลงมาซอยพ่อ เอาบักทันไปขาย วันนี้ได้ 20 ถุงทุกคน 200 กิโลพ่อไปส่งผู้เดียว เราก็จะเก็บพุทรารอพ่ออีก ตอนนี้กำลังพักเหนื่อยนะคะ พ่อออกเดินทางไปแล้ว ช่วงนี้เป็นช่วงเวลาที่คนกำลังออกเรือสัญจรไปมาทุกคน เป็นเวลาที่ว่าเฮาเก็บผลผลิตออกไปขายนะคะ จะมีพ่อค้าแม่ค้าที่เขารับไปขายที่ตลาด เป็นเวลาที่เขามารับนะคะ มีบักพริก บักเขือ บักทัน ก็เอาไปส่งเวลานี้ ส่วนมากก็จะเป็นพ่อค้าแม่ค้าคนเดียวกันนะคะ พริก มะเขือ พุทรา พ่อค้าแม่ค้า เราเคยขายให้คนไหนก็คือเป็นเจ้าประจำของเราเลยนะคะทุกคน มีสี่ห้าเจ้าที่มา ถ้าเราขายพริกให้คนนี้ เราก็ขายพุทราให้คนนี้ อะไรแบบนี้นะทุกคนนะ ให้เข้าใจตามนี้ ช่วงนี้ก็เป็น 11 โมงกว่านะคะทุกคน เฮากะสิต้องไปส่งเพิ่นบ่เกินเที่ยงนะคะ พ่อก็จะใช้เวลาขับเรือไปประมาณ 30 นาทีทุกคน ออกไปแล้วไกลๆ พู้นแล้ว มีเรือสวนมา คลื่นเรือนก็สิตีกัน เอ๊ะ เรือลำนี้น่าจะอยู่สวนข้างๆ เรา เรือลำใหญ่ เรือลำนี้เขานอนอยู่สวน น่าจะเป็นเรือสวนข้างๆ เฮานี่แหละ ตอนนี้ก็พักเหนื่อยก่อนนะคะ ก่อนสิขึ้นไปเฮ็ดงาน ถ่าพ่อเก็บบักทันซอยไว้ถ่าพ่อจักสองสามถัง ถังสองถัง แล้วค่อยสิกินข้าว รอกินข้าวพร้อมพ่อ ก็เฮ็ดเวียกถ่า อันนี้เอาภาพบรรยากาศริมฝั่งโขงมาให้ทุกคนดูนะคะ พู้นเรือไกลๆ อยู่นู่น อันนั้นเขาหาปลานะทุกคนนะ ไม่รู้เห็นหรือเปล่า เล็กๆ ซูมบ่ อาจจะเห็น บางคน โอ้ ลำนู้น ลำนู้นเนาะ อันนี้ เดี๋ยว เห็นไหม มีลำนี้อีก เป็นเรือหาปลานะทุกคน ตอนนี้กล้องเราซูมอยู่นะคะ อันนั้นน่าจะเป็นคนลาวนะ เพราะเขาจะอยู่เลียบๆ ฝั่งทางเขา ก็จะแบ่งเขตกันตามหลักสากลนะคะทุกคน ตามร่องน้ำลึกเนาะ เราเคยสัญจรไปมาเราก็จะรู้เนาะ ประมาณไหน ร่องน้ำลึก เพิ่นหาปลา ตอนนี้พาทุกคนชมวิวก่อนนะคะ นู่น ทางโน้นก็สองสามลำ เก็บภาพบรรยากาศมาฝากนะคะ อู้ ไกลๆ นู่น ตรงฝั่งประเทศลาวทุกคน เพิ่นเฮ็ดกระชังปลา น่าจะเป็นกระชังปลานิลทุกคน เห็นบ่บุ เมื่อกี้ซูมไปแล้วเนาะ น่าจะเป็นปลานิลนั่นล่ะ ตอนนี้ก็กำลังพักทุกคน เอาวิว เก็บภาพวิวแม่น้ำโขงมาให้เบิ่ง อันนั้นอยู่สวนตรงข้าม อยู่สวนใกล้ๆ กัน เขาน่าจะกลับไปเอาน้ำเอาอาหารเนาะ เพราะว่าเขานอนอยู่สวน ระหว่างที่พักชมวิวไปนำ ร้อนอยู่นะทุกคน แดดร้อน เนี่ย แม่น้ำโขง ทุกคนดู เวลาที่เราขนพุทราลงมาใส่เรือ ก็ขึ้นลงทางนี้ มันชันมากเลย มันเหนื่อยมากเลยทุกคน เอ้า เรือหาปลา บางคนเขาก็มีอาชีพหาปลาเป็นหลัก คนที่เขาไม่มีสวน หาปลาไปขาย โอ้ เหนื่อย เดี๋ยวนั่งพักก่อน ลมเย็นๆ ริมฝั่งโขง ลมเย็นอยู่นะ แต่เรานั่งตากแดด ตากแดดไงทุกคน น้ำโขงช่วงนี้มันใสมาก เพราะมันเป็นช่วงน้ำลง นั่งพักก่อนทุกคน ก่อนจะกลับไปทำงาน ตรงนู้นเรือหาปลาเห็นไหมคะ ไหนอยู่ข้างหลัง ตรงไหนอะ ยังไม่มา ยังไม่เข้าในกล้องเลย มีเรือหาปลา เดี๋ยว ข้างหลัง เห็นไหมคะทุกคน เพิ่นไหลมอง ก็จะขับเรืออย่างนี้แหละ วนไปวนมาอยู่ทั้งวันทุกคน มองตาข่ายเนาะ บางคนอาจไม่เข้าใจ ตาข่ายดักปลา ปล่อยให้เรือมันไหลล่องลงไปตามน้ำ ลงไปสักพักหนึ่งเพิ่นก็ขับขึ้นมา ขับขึ้นมาแล้วก็ปล่อยลงไปอีก เป็นวิถีชีวิตของคนลุ่มแม่น้ำโขงนะคะ เอาข้าว เอาน้ำ เอาอาหารเตรียมมาพร้อม อยู่นี่เบิดมื้อ เดี๋ยวซูมก่อนทุกคน เห็นไหม ซูมมากมันเบลอนะคะ เบิ่งเด้อพี่น้อง เขาเจ้าหาปลา เดี๋ยวเราก็จะนั่งพักสักพักหนึ่ง สักแป๊บหนึ่งก็สิกลับขึ้นไปเทิงสวนนะคะ ไปเก็บบักทันถ่าพ่อจักถังสองถัง รอกินข้าวพร้อมพ่อ ตอนนี้พ่อเอาบักทันไปส่งอยู่ ได้ 20 ถุงทุกคน เกือบบ่ฮอด 20 วันนี้รู้สึกไม่สบายอ่ะ เจ็บคอแล้วก็เวียนๆ หัว งวกซ้ายงวกขวาก็ทรงสิเป็นวินอยู่พี่น้อง แต่ว่ามันก็เป็นวิถีของคนชาวสวนเนาะ บ่มีหยุดบ่มีลา ไม่ได้มีแบบว่าลาพักงานเบิกเงินประกันสังคม ถ้าไม่มาก็ไม่ได้ตังค์เนาะทุกคน ชมบรรยากาศน้ำโขงไปเรื่อยๆ ลมเย็นๆ นะ ลมเย็นๆ นะทุกคน คอแห้งๆ เจ็บคอ เดี๋ยวจะขึ้นไปแล้วนะคะทุกคน นั่งตรงนี้มันก็ลมเย็นอยู่ แต่ว่านั่งตากแดด สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะพอแค่นี้ก่อนนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วย ฝากติดตามดูคลิปต่อๆ ไปด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนค่ะ พบกันใหม่ในครั้งต่อไป พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายจ้า